สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนนะคะป้าพี่น้อง เตยล่าเสร็จแล้วค่ะนะคะ ทุกคนก็ต่างพากันหลั่งไหลกลับบ้านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ด้วยกันกับจนสอดแจ้งนะคะ มึงหมอลำจนสอดแจ้งค่ะ สุดยอดอีหลี เหลือแต่เก็บของค่ะบัดนี้ จากที่วังแรงมันถือสาดมาปูนะคะบัดนี้เพิ่นก็สิถือสาดกลับบ้าน อย่างเนาะบัดนี้ พี่น้องคนว่าเก็บของแล้ว <laughs> รถเป็นอิหยังนะ บรรยากาศพี่คนวายเก็บของนะคะพี่น้อง ผู้หนึ่งเก็บไฟผู้หนึ่งเก็บม่าน ผู้หนึ่งเก็บฉาก ผู้หนึ่งเก็บจอ แต่ว่าจอมันเก็บแต่เว้นแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ผู้หนึ่งเก็บลำโพงผู้หนึ่งเก็บมอนิเตอร์ พี่บาสก็เก็บของอยู่ข้างบนนะคะ นักดนตรีก็เก็บของเก็บเครื่องดนตรีนะคะ ถ้าพี่น้องบางคนเก็บของ ทุกคนต่างพากันหลั่งไหลกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็สิเริ่มเงียบแล้ว <laughs> ค่ะ ขากลับเพิ่นก็กลับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ประมาณนี้ หมอลำกับแดนเซอร์ก็จะ เปลี่ยนชุดนะคะ เก็บของ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะทุกคนอากาศเย็นนะคะ เย็นหลาย เย็นเย็นดังความจุ่มดังเย็นเบิด <laughs> ป๊าดพี่น้องไปตามมาเก็บขวดไว้ขายเนาะเบิ่ง ขวดไรคัก พี่น้องมาเก็บของแป๊บเดียวเท่านั้นเด้นี่ ตะวัน แดดออกแล้วทุกคน ทุกคนดูสิแดดออกแล้ว ตะวันร้อนแสงแดดอ่อนๆ นะคะพี่น้องเฮาก็เบิ่งเพิ่นเก็บลำโพงเก็บไฟเก็บสายไฟนี่ล่ะ <laughs> เฮาก็ ถ่ายบรรยากาศนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากสุผู้สุคนพ่อๆแม่ๆ FC อ้ายๆเอื้อยๆนะคะ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องชีวิตหมอร้องหมอลำ เมื่อคืนหนูถ่ายคลิป บรรยากาศคนมาเบิ่งหมอลำแล้วหนูก็ ขึ้นรถจั่งใดพี่น้องนอนว่าซั่นตื่นมาเขาลำเรื่องแล้ว <laughs> ตื่นมาเขาก็ลำเรื่องแล้วก็เลยอดบ่ได้ถ่าย พี่บอยลงให้ทุกคนดูนะคะนะ <laughs> หนูว่าโอ๊ยนอนจักคราวก่อนนะตื่นมาสิถ่าย พี่บอยให้ FC ได้เบิ่งจั่งใดหนูหลับแล้ว <laughs> ตื่นขึ้นมาเขาลำเรื่องแล้วไหมคะ <laughs> อดเลย มื้อหลังเนาะค่ะเว้ยเดี๋ยววันนี้แหละนะคะ วันนี้เราน่าจะได้เล่นที่ บรบือนะคะ มหาสารคามคือเก่าค่ะ ไม่ไกลกันนะคะ เห็นประมาณว่าประมาณ30โลนี่ล่ะโอ้ยไอ้บัตรเก็บของเสร็จแล้ว ประมาณ30โลนะคะ ไม่ไกลกัน วันนี้เนาะ วันสิเว้าหนูก็ลืม วันนี้พี่แอนอรดีมานะคะสำหรับผู้ใดที่จะเข้ากลุ่มปิดนะคะ พี่น้องสามารถทักไปได้ที่เพจหมอลำใจเกินร้อย ได้เลยนะคะ
เตรียมตัวเดินทางต่อ ไปทางบรบือ
ไปทางบรบือเห็นปะ สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดได้เลยนะพี่น้องประมาณ100กว่าบาทนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจังใดหนูสิคลิปหน้าหนูสิหาเบิ่งให้ว่าเพจใดนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะเอาโชว์หน้าเพจขึ้นให้นะคะ ว่าเพิ่นนั่น เพิ่นซื้อกลุ่มปิดอยู่กลุ่มใดนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ เฮ้ยได้เวลาเดินทางต่อแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปให้นะคะ ตั้งแต่เฮ็ดช่องมา ตั้งแต่คลิปแรก จนมาฮอดคลิปนี้นะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ สาวเบียร์นางเอกเกินบาทนะคะ ช่องนี้นะคะ ถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่แม่ FC อ้ายๆเอื้อยๆทุกคนก็ช่องก็สิบ่เติบโตจนฮอดซุมื้อนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนหลาย ๆ ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกันแล้วนะคะ แดดเริ่มแย่ตาแล้วนะคะ <laughs> หนูบอกหนูก็อยากหัวสำเนียงเจ้าของมันเป็นตาอยากหัวแหม <laughs> แหย่ตา เออ <laughs> บรรยากาศที่คอนวอยนะคะก็สิประมาณนี้ล่ะ บรรยากาศเตยลาเฮาก็ถ่ายอันเพิ่นเต้นอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นกำลังม่วนเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงลำเรื่องคนอยู่ดีบักคักก็คือ ตั้งแต่หนูมานี่หนูสังเกตมาตั้งแต่หนูมานี่จนมาฮอดงานนี้นะคะ ผู้เฒ่านั่งเบิ่งหมอลำดีคักพี่น้องยอมรับเลยหนูหัวแต่เคยเห็นคนนั่งเบิ่งหมอลำหลายขนาดนี้ เอาค่ะ คลิปนี้ก็สมมาพระควรนะคะ ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ